มื้อนี้ไปสองปั๊มคือเก่า ไปปั๊ม บ้านโป่งราชบุรีแล้วก็ ปั๊ม98อยู่ในใกล้ๆจังหวัดราชบุรีสองปั๊ม ตอนนี้ กำลังแล่นเส้น ที่ก็ไปบ้านแพ้ว ใกล้สิฮอดบ้านแพ้วแล้ว สองฝั่งทางบ้านแพ้วนี่สิขายพวกบักพร้าว ขายบักพร้าวขาย ไอ้ น้ำตาล น่าจะเป็นน้ำตาลโตนดนะน้ำตาลมะพร้าว เยอะแยะเลย ที่จอดแค่คอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วย คนสวยไม่มา ฝน ตกพรำพำ หนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แม่มี ตก ชาวนา เสียงเทศลงมา จากวังน้ำยม ตะวัน คงตา บาปคงซัก ระกำของพี่ ที่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมี สาวในตาคม ฝน ตกจนตา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลัง ลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลม ใต้ลม สองความ เงเจอจะคอย จะมอยมอง โอ้ ที่บ้างหรือเปล่า โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะหอบ รัก เรา กลับไปให้เขา เห็นค่า คนไฟขายไอ้คนไฟเผาบักพร้าวเผา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสี พุทธชินราช ช่วยนำใจเป็นใหญ่ สว่าง เหลือเย็น มาเป็นขวัญตา เช้าเหน็บเจ็บใจ รอไปรักไม่คอยท่า อยากกูรอ ให้กล้องโลกา ให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง เพลงพิษรักพิษณุโลก ไอ้สีนมเส้นยิ้มมาลอง ต้นฉบับผู้ใดก็บ่ฮู้คือกัน